สบายดีพี่น้อง กับสบายดีสุขุสุคนเด้อ สุหม่องสุบ่อนเนาะ เอฟซีทุกท่านที่เคารพและฮักแพง บ่ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ ทุกหม่องทุกมุม มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องพาโชคพี่น้อง ยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย พ่อตากับพาหลานชายกับแม่บ่าวรุ่งยายแป้นพี่น้อง ยายออกตากให้มันแห้งพี่น้องเอ้ย เกียมไว้ปูพี่น้อง โชคแสบ มา มา มาลูกมา เจ้าสิไปไสนะ มาแม่ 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 ปูไว้นอนเย็นว่าซั่น พ่อตาว่า
นอนเย็นกับปูสาดนอน นอนเย็น
<laughs> นอนเย็นว่าซั่น ปูให้มันแห้งพี่น้องเอ้ย เพื่อว่ามันบัดแล้วมันสิหาว
ช่วงนี้มันสิได้แคบเขาก็น้อย
พ่อตาพากันขนแป้นออกตากพี่น้องเอ้ย ตากแดดให้มันแห้งไว้ก่อนว่าซั่น เพิ่นก็สิกลับลงใส่บานประตูเฮือนหลังใหม่ก่อนพี่น้อง บานสวนพุ้นแหละ ให้มันแป้นแห้งก็สิกลับขึ้นมาปูใหม่ แล้วก็ใส่เส้น แล้วก็ใส่ตั้งวงกบเลยพี่น้อง ใส่บานเลยบาน จักสิงูใส่หยังใส่ยาเฮาก็ดี จักจะเฮ็ดของตัวเองนำ จักสิได้ปลูกมันอีกได้จักหน่อยนี่พี่น้องเอ้ย ลุยนำกันเลยพี่น้อง จักเฮ็ดหยังเฮ็ดยาเลย สู้ๆ อย่างเดียว บ่ได้นั่งบ่ได้เซาเลยพี่น้องเอ้ย บุกอย่างเดียว เนื่องจากเวลาเนาะ เวลามีค่าพี่น้องเอ้ย น้อยหนึ่งก็มีค่าเวลาเฮานี่ หยุดบ่ได้พี่น้อง จักหน่อยก็ยามนาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ลงยามนาแฮงก็ยาก จักพี่สังพี่ยาเลย เฮาก็เลยพากันพารีบเฮ็ด ตรงไหนพี่น้อง เฮาก็ลงมานาแล้วพี่น้องเอ้ย โชคแสบก็มานำ ทุจ้าป้าลุงในลูกหลา ทุจ้าป้าลุง อ่ะ ทุจ้าป้าลุงเร็ว อ่ะ ไว้ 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 ทุจ้าป้าลุง ทุจ้าป้าลุงไว้ลูก ทุญา ทุญาไว้ไว้ อย่าเข้าไปหาหญ้านะ มันสิกัดตีนนะ มดสิกัดตีนนะ ออกมาลูก ออกมา นั่นแหละ ผู้อุ้มกระตุน อุ้มตุ๊กตาตองแต่ง โชคน้อย อุ้มตุ๊กตาตองแต่ง ทุญาป้าลุงนะลูก ทุญาไปพันได้เร็ว ไว้ไว้ ความแสบพี่น้อง โอ้ อย่าไปนั่ง มันสิคาย อย่าไปนั่ง ตากระส่วนพ่อตาลงมาตัดหญ้าให้งัวพี่น้อง
สบายดีพี่น้องอีกครั้ง
มันคือตายเหงามันนี่พ่อ
เอาตัวขุด
เออ ต้องขุดออก
ครับ ออกใส่หม่องอันที่ปลูกที่ป่าตาก
ตัดหญ้าให้งัวเถิกเฮาพี่น้องเอ้ย เนื่องจากว่าน้องมิตรเพิ่นบ่ว่างพี่น้อง น้องมิตรก็ขนฝุ่นลงนาอยู่พี่น้องเอ้ย ผู้เพิ่นแก่ฝุ่นลงนา กับหมู่เพิ่น ออกมา ออกมา สองสามหลานก็มาตัดหญ้าให้งัว อย่าเข้าไปลูกหล่ะ ออกมา ออกมา ออกมาหาแม่ไว้ ออกมา ออกมา
คายหญ้านี่
ออกมา ออกมา
ถูไปบ่ล่ะ
มา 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 มา
โอ้ย ลูกสาวหล่า
ลูกสาวหล่าพ่อใหญ่ต้านี่แสบขนาด โอ้ <laughs> อันตุ๊กตาเพิ่นน่ะก็บ่มีปลาอีก หอมแก้มมันดู หอมแก้มตุ๊กตาดู หอมแก้มดู โอ้ ความแสบยืนหนึ่ง ใส่ตุ๊กตาน้อยเด้ ใส่ตุ๊กตาน้อยเด้ ใส่ หอมแก้ม หอมแก้ม พ่อต้ากำลังตัดหญ้าอยู่พี่น้อง แสบ เจ้าสิตกเด้อฮะ ตัดหญ้าไปนำ เบิ่งลำมันไปเพาะ อ่ะ มันแกงลงมันสิตก ข่อยเอาบ่ได้เด้อเด้อ แกงลงข่อยเอาให้บ่ได้เด้อ ข่อยเอาให้เจ้าบ่ได้เด้อ แสบเอ้ย แสบ อยากจะเด้งดู จะเด้งดูฮะ อยากจะเด้งให้แม่พันธุ์เบิ่งดู โอ้ แม่ตาตัด แม่ตาสิเป็นคนฮุบพี่น้อง ฮุบใส่ซาเล้งเฮาพี่น้อง เมือแล้วก็เมือบดให้งัวเฮา บดให้งัวเถิก แล้วก็ให้เป็ดนำ อย่าไป อย่าไป นั่น อย่าไป อย่าไป มา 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 มาเด้อ มาเด้อ เด้อพี่น้อง น้องเม็ดเพิ่นแก่ฝุ่นลงนาพี่น้องเอ้ย ลงใส่ไฮ่นาพุ้น ได้สาหาก็ได้สามไฮ่ ยังพากันตักอยู่พี่น้องเอ้ย ก็ตักฝุ่นอยู่คอกงัวพุ้น ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง พี่น้อง น้องเม็ดฮุบฝุ่น ฮุบฝุ่นเฟืองเน่า แล้วก็ฝุ่นขี้งัว ผสมกัน
สวัสดีป้าลุง ฮุบฝุ่นลงใส่ไฮ่นาป้าลุงเอ้ย
แม่น วันพักเฮียน ฮุบฝุ่นลงใส่นา ฮุบฝุ่นรถไถ ฮะ ฮะ มาม ตามมาหอดเลย เฮาก็มาแต่ตัดหญ้าพี่น้องเอ้ย โห เอาเมือบดแน่พ่อ เฮาก็ได้รถไถหนึ่ง เออ แม่น อันนี้รถที่สองก็สิมื้ออื่นพอแล้วนี่ เฮ้อ มัม เราอยากมัมบ่ เราอยากมัมบ่ลูก อยากมัมบ่ โดย โดย เออ เบิ่งแน่ผู้ อันนี้ก็แม่ซาบัวไลผู้เจือนดิน รถจกเขาให้ยังได้เจือน <laughs> ฮะ แม่น อยากไปนำใหญ่เลย เออ ไปแม่พาไปเนี่ย อย่างอะเนาะ ป้าก็สิเกือไก่เลยพี่น้อง ไก่ลังลำลังแซวๆ โอ้ ยามค่ำๆ แลงๆ พี่น้องเอ้ย ธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้อง โอ้ย <laughs> โซกแสบเอื้อม อิ่มน้ำแห้ง มาลูก อิ่มน้ำแห้งบ่ อากาศมันฮ้อนพี่น้องเอ้ย กินน้ำบ่จักอิ่ม เกือไก่ เกือไก่บ้านนอกก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง โหยให้กินเลย ไปเกือไก่นำพ่อใหญ่ไป เอาไหม ลงบ่ เกือไก่บ่ ฮะ ใหญ่ เออ ใหญ่เกือไก่ไป ส่งหน่อยเกือไก่ซอยพ่อใหญ่ เอา โหย โหย ลูกละ โหยไป โหยไปลูก โหยไป โหย โหยไป นั่น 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 <laughs> โหย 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 งัวเฮาก็ขึ้นมาคอกแล้วพี่น้อง ขึ้นมาคอกแล้ว น้องมิตรก็ฮุบเต็มรถแล้วพี่น้อง ทั้งเฟืองเน่า ทั้งฝุ่นใส่กัน ลงใส่นาพี่น้องเอ้ย ฮะ แหม ไปย่างใส่ มา มา
ไป เมือไป
เอาเมืออาบน้ำปะ สำหรับคลิปนี้แม่ตาขอลาก่อนพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม กดเข้ามาดูรับชมหลายๆ ช่องของน้องพาโชคนะเด้อพี่น้องเอ้ย พบกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี